สวัสดีทุกท่านนะคะ มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้หนูได้เมนู แกงเห็ดร้อนๆนะคะ ใส่ใบแมงลักปลาร้าเครื่องต้มยำนะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้งเห็นไหม ใส่ส้มมะขามนะ เปรี้ยวๆกลมๆอร่อยนัว มีผักดองต้นหอมดองแล้วก็ กระหล่ำปี้นะคะ ซื้อมา หนึ่งถุงแล้วก็มีน้ำพริกที่แช่ตู้ไว้กินนะ พริกผงใส่น้ำปลาปลาร้า สดร้อนๆชื่นใจ อืม <laughs> แซ่บมาก นี่ เห็ดดอกตุ้มๆเลยนะคะ เห็ดออเรนจิ เห็นไหม อู้ โชว์ หวานจ่วยๆ เห็ดสดๆ ข้าวสวยค่ะ มานะคะทุกคนทุกท่าน <laughs> แซ่บไม่ไหว อร่อยมาก โล่งเลย ผักดองนี่อร่อยค่ะ กินไปหมดแล้วหนึ่งถุง ซื้อมาสองถุง อันนี้ถุงที่สองที่ที่สอง เห็ดหวานมาก หวาน เนื้อข้างนอกเขาอะมันก็ปกติรสชาติปกติธรรมดานะคะเพราะว่าก็โดนน้ำซุปไปอะเนาะ แต่พอกัดข้างในไปคือหวานหวานเลยอร่อย แปลกเนาะ อืม ตะไคร้ก็หั่นมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะไม่ได้ตำพริกแกงนะ แค่นี้ก็หอมแล้วค่ะ แต่ถ้าที่บ้านหนูแกงเนี่ยนะพ่อไม่ไม่ทำแบบนี้เด็ดขาดพ่อจะต้องให้ตำพริกแกง ตำเครื่องต้มยำตำพริกแห้งใส่กันแล้วก็ต้องใส่เกลือด้วยนะ ตำจนแบบแทบละเอียดอะ แกงแต่ละหม้อไม่ได้ง่ายนะ แกงที่บ้านหนูนะ พ่อเป็นคนเรื่องเยอะมาก อันนี้หนูหั่นหั่นโยนใส่เลย น้ำเดือดๆหอมเหมือนกันนะคะ อืม อร่อย อืม โอเคลากันไปแล้วนะคะหนูขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ติดตามรับชมหนูตลอดมาสุดท้ายนี้ขอบคุณพระอวยพรนะคะให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยๆทุกคนนะคะทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกคนทุกท่านนะคะรวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทุกคนทุกท่านด้วยนะคะลากันไปแล้วขอไปกินหลังกล่องนะมันอร่อยมันแซ่บมาก ถ้ากินจนหมดอ่ะคลิปมันจะยาวนะไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ